อ่ะเรือธงสี่เรื่องเศรษฐกิจสองเรื่อง
ครับ
ฮะเรื่องการเมืองหนึ่งเรื่อง
คือวันนี้วิกฤตของประเทศไทยเนี่ยมันมีใหญ่ๆอยู่สามวิกฤตคือวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ อ่า อืม
วิกฤตการคอร์รัปชันหรือฉ้อราษฎร์บังหลวงแล้ววิกฤตความมั่นคง
ครับ อ่า ครับ
พรรคพรรคเศรษฐกิจมีนโยบายสี่ข้อ
อืม
สองข้อแรกเนี่ยคือการสร้างโครงการขนาดใหญ่
สร้างโครงการเมกะโปรเจกต์
ครับก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูง
ครับ
ที่ สองเนี่ยคือโครงการโอเชียนลิงก์ก็คือเชื่อมมหาสมุทรอินเดียผ่านทะเลอันดามันผ่านทางอำเภอกะบุรีจังหวัดระนองผ่านอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรผ่านอ่าวไทยแล้วไปเชื่อมกับมหาสมุทรแปซิฟิก
อืม นะฮะ ก็คือคอคอดกะนั่นแหละ
เหมือนอย่างนั้นแต่ว่า
คนอื่นเขาเรียกแลนบริดจ์แต่ว่าพลเอกรังสีเรียกโอเชียนลิงก์
ครับต่างกันต่างกัน
ต่างกันยังไงฮะ
ก็คือโอเชียนลิงก์เนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยที่เราขุดไม่ได้เนี่ย
นะ
เพราะว่าระดับน้ำทะเลฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยมันต่างกันประมาณห้าสิบเซนถึงสองเมตร
ครับ
แล้วก็เพื่อบางพื้นที่ขุดไม่ได้เพราะเนื่องจากมันเป็นหิน
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันถึงแล้วอย่างเช่นคลองปานามาเฟสสองเขาจะใช้เป็นลักษณะคลองลอย
อืม อืม ฮะ
นะที่ไหนขุดได้ขุดที่ไหนขุดไม่ได้ก็เป็นคลองลอย
ที่ไหนขุดไม่ได้ก็ ยกขึ้นไป
ครับโดยที่เรือวิ่งมาตามคลองขุด
อ่า
ถ้าข้างหน้าเป็นคลองลอยเขาใช้ระดับน้ำที่เรียกว่า chamber ยกเรือขึ้นมาเพื่อให้ได้เท่ากับคลองลอยแล้วก็เปิดประตูน้ำแล้ววิ่ง
อืม ครับ
แล้วถ้าข้างหน้าต่ำกว่าก็จะลดระดับน้ำเปิดประตูแล้ววิ่ง
อืม
อันเนี้ยมันจะไปให้เรือได้ไปทั้งลำ
ครับ
เรือวิ่งทั้งลำเลย
ฮะเอาเงินจากไหนมาทำ
ก็แบบนี้ โครงการเนี้ยผมจะ เซ็น เอ็ม โอ ยู นะทั้งสองโครงการเนี่ยร่วมกับรัฐบาลจีนถ้าเกิดผมได้เป็นรัฐบาลภายในหนึ่งเดือน
อืม ครับ หนึ่งเดือนทำเลย
ทำเลยคือเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมมือกับรัฐบาล จีน
ครับ
สำรวจความเป็นไปได้แล้วก็ตกลงกันเรื่องผลประโยชน์เราตกลงกันเรื่องการถือหุ้น
อืม ครับ ครับ
เงินลงทุน ผมกะว่าภายหนึ่งปีจะเซ็นสัญญา
โอ้โห
ครับ
คุณเศรษฐานี่ยังทำไม่ได้เลยแลนบิด
เอานั่นนั่นคุณเศรษฐาผมพลเอกรังสี
ครับ
ครับ เอ็ม โอยูเนี่ยนอกจากเซ็นนี้แล้วผมจะมี
<laughs> เออ
เอ็ม โอ ยู พ่วงอีกสองฉบับ
อ่าคือ
เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือรัฐบาลไทยจีนเรื่องการท่องเที่ยว
อ่า
ความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู รัฐบาลไทยจีนเรื่องการซื้อขายสินค้าเกษตร
อืม
นะครับสำหรับ เอ็ม โอ ยู ที่เราจะเซ็นไปเนี่ย
อืม
จะมีข้อตกลงคือหนึ่งทำรัฐบาลจีนกับรัฐบาลไทย
ครับ
สองเป็นการแบ่งปันผลกำไรไม่ใช่สัมปทาน
ครับ ฮะ
สามเนี่ยไม่มีเงินคอมมิชชั่นใดๆทั้งสิ้น
ฮะ
นะครับ
อืม
คือเราเราจะเลือกแบบนี้ตอนนี้รถไฟจีนน่ะที่เขาเรียกว่าอีต้าอีลู่หรือ One Belt One Road หรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเนี่ยเขาถึงเวียงจันทร์แล้ว
อ่า อ่า ครับ อืม
ผมน่าจะต่อจากเวียงจันทร์เข้ามาที่หนองคาย
ตอนนี้เราไปถึงโคราชอยู่เลยมั้งเนี่ย
ไม่ฮะโคราชเนี่ยไม่ได้ทำคือทำได้สามกิโล
นะ ครับ
ครับ
แล้วเราแล้วพลเอกรังสีจะทำให้เชื่อมต่อกี่ประเทศนะ
คือที่เราทำตอนนั้นเนี่ยเราทำแค่หนองคายกรุงเทพเลยนะคุณเต่ง
อ่าใช่ฮะ
แต่ผมเนี่ยจะทำตั้งแต่เวียงผมจะลากเวียงจันทร์มาหนองคายก่อนอันดับแรก
อืม
เพราะถ้าเฟสนี้เสร็จเนี่ยเท่ากับเราใช้รถไฟเขาได้ทั้งเส้นถึงจีน
อืม อ่าคือไปจีไปลาวแล้วเข้าจีนเลย
นะครับ ถูกจากหนองคายเนี่ยเข้ากรุงเทพจากกรุงเทพฉีกไปตะวันตกเพื่อเข้าไปที่เมืองกาญที่พุน้ำร้อน
ครับ อ่า
เป็นเขตสิทธิพิเศษเพื่อเตรียมตัวที่จะ
ครับ
ไปเชื่อมต่อกับที่ท่าเรือทวาย
อ่า
ซึ่งตอนนี้รัสเซียกำลังสร้างเป็นท่าเรือขนาดใหญ่น้ำลึก
ครับ อ่าอ่า
ทันสมัยสุดในนี้
อ่า
จากเชียงรายคุนหมิงจากคุนหมิงต่อมาเชียงรายเชียงใหม่
อืม
ผมจะเข้าไปที่จังหวัดตากเพื่อที่จะรอเชื่อมกับพม่าผ่านเมียวดีแล้ววิ่งไปที่อินเดีย
อ่า อ๋อโอ้นี่นี่เชื่อมหมดเลยนะเนี่ย
จากนั้น ครับจากนั้นเข้ามากรุงเทพ
ครับ
กรุงเทพเนี่ยเราก็ฉีกไปทางด้านตะวันออกด้วยก็คือไปชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ไปเชื่อมกับระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกคือ
อืม ครับ
อี อี ซี
อืม
จากนั้นดิ่งลงใต้
ครับ
ดิ่งลงใต้เพื่ออะไรเพื่อไปเชื่อมกับรถไฟมาเลเซียซึ่งเขาเสร็จแล้วด้วยนะ
ฮะ
ซึ่งเราจะเชื่อมมาเลเซียเพื่อทะลุสิงคโปร์
อืม
แล้วจีนเขาบอกว่าเขาจะมี โครงการที่จะทำแบบเส้นทางมาเก๊าจูไห่ไปอินโดนีเซียเลย
ฮะ โอ้โหนี่ไปทะลุหมดเลยอะ
ทางทะเลอ่ะก็เท่ากับว่าเราเนี่ยจะเป็น ศูนย์กลางของการขนส่งทางรางในภูมิภาค
ครับ ฮะ
ตะวันออกเฉียงใต้
อ่า
ซึ่งตลอดสองข้างทางเนี่ยผมกำหนดไว้เลยว่าจะมีทั้งนิคมอุตสาหกรรมนิคมเกษตร
ครับ
นะครับนิคมเกษตรเนี่ยเราก็จะมีอะไรสมมติรถไฟผ่านนาข้าวก็เป็นนิคมเกษตรข้าวผ่านทุเรียนก็เป็นนิคมเกษตรทุเรียนผ่านยางพาราก็เป็นนิคมเกษตรยางพารา
อืมอืมอืม ฮะ ครับ
ในนิคมเนี่ยจะมีโรงงานปุ๋ยที่เป็นภาคีเครือข่ายจะมีศูนย์โดรนซึ่งรัฐบาลซื้อโดรนให้ให้เกษตรกรเช่า
อืม ฮะ ครับ
เราจะซื้อเราจะตั้งศูนย์รถเก็บเกี่ยว
อืม
นะพวกมันสำปะหลังไร่อ้อยนาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาใช้รถทั้งนั้นเพราะรถหนึ่งคันแทนแรงงานคนได้สามร้อยคนในเวลาหนึ่งชั่วโมง
ฮะ ครับ
โดรนหนึ่งลำโรยยาฆ่าแมลงโรยปุ๋ยเนี่ย
ครับ
หนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งร้อยไร่เท่ากับลดต้นทุนเกษตรกรไม่ต้องซื้อรัฐบาลตั้งศูนย์ตรงนี้ให้ซื้อมาเกษตรกรเช่า
อืม อืม ครับ
สี่ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากแล้วกลับจากจนมารวยเนี่ย
คือ
ใบส่งออก
ใบส่งออกฮะอืม
ครับ เท่ากับว่าถ้านิคมมีใบส่งออกเกษตรกรจะเป็นทั้งผู้ปลูกและผู้ขาย
อืม
โรงสีข้าวโรงแป้งมันโรงงานปุ๋ยชิปปิ้งซึ่งเมื่อก่อนเป็นนายทุน
ครับ
จากถ้ามีใบส่งออกเมื่อไหร่พวกนี้จะกลับมาเป็น ผู้รับใช้เกษตรกร
อืมคือเกษตรกรทำเองส่งออกเองมีใบส่งออกเองด้วย
ใช่โดยมีโรงงานพวกนี้ชิปปิ้งพวกนี้มาเป็นผู้ร่วมเท่านั้น
อืม สองโครงการนี้ใช้เงินมหาศาลนะ
ผมจะให้จีนเนี่ยเป็นคนมาลงทุน
อืมอืม
อัตราส่วนการแบ่งปันผลกำไรคือ เขาหกสิบเราสี่สิบ
อืม
แล้วเขาเป็นคนลงทุนแล้วผมแล้วรัฐบาลไทยจะออกบอนด์ค้ำเงินค้ำเงินที่เขาลงทุน
ครับ
แล้ว หกห้าปีแรกหลังจากเสร็จจะไม่มีการหักทั้งต้นทั้งดอก
ครับ
ผมจะเริ่มให้เขาหักปีที่หก
อ่าอันนี้เรื่องเศรษฐกิจนะอันนี้คืออันนี้คือภาพใหญ่ของเศรษฐกิจ
ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย
โดยพรรคเศรษฐกิจ
โอเชียนลิงก์ก็จะเกิดพื้นที่พัฒนาด้านฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทย
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งในพื้นที่พัฒนาเนี่ยก็จะมีทั้งคลังน้ำมันมีทั้งท่าเรือมีทั้งนิคมเกษตรนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็มีโรงแรมท่องเที่ยวเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าสองเส้นทางนี้เราจะเป็นศูนย์กลางทั้งทางรางทางเรือไม่ได้ขนส่งสินค้าอย่างเดียว
ครับ อ่า ครับ
นักท่องเที่ยว ก็มาได้ทางเรือเรือสำราญ
อืม ฮะ
ทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทย รถไฟก็มาจากเมืองจีนได้โดยตรงซึ่งผมบอกไงการเซ็น
ครับ
เอ็ม โอ ยู ที่จะร่วมสร้างสองโครงการนี้มี เอ็ม โอ ยู พ่วงไปสองอันถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
เอ็ม โอ ยู รัฐบาลไทยจีนเรื่องการท่องเที่ยวเอ็มโอยูรัฐบาลไทยจีนเรื่องการซื้อสินค้าเกษตร
เรื่องการท่องเที่ยว สินค้าเกษตร
ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ทันที
ครับ แล้วมันใช้เวลาทำนานไหมสองโครงการนี้กว่าจะเสร็จ
ก็ผมกล่าวว่ารถถ้าเริ่มเซ็นสัญญาปั้งหนึ่งภายภายหนึ่งปีแล้วเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ย
ครับ
สามปีสำหรับรางรถไฟห้าปีสำหรับโอเชียนลิงก์
โอ้ก็รวมทั้งหมดแล้วก็แปดปี
แต่คุณอย่าลืมว่านิคมเกษตรเกิดขึ้นได้ทันที
ฮะ
การท่องเที่ยวกลับมาได้ทันที
ครับ
การซื้อสินค้าเกษตรกลับมาได้ทันทีเพราะเราเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เขาแล้ว
ฮะ ครับนี่
แล้วถ้าสงกรานต์นี้เสร็จนะรายได้ต่อหัวไทยจะเพิ่มขึ้นสามเท่า
ครับ
คือจาก เจ็ดพัน เหรียญต่อปีเป็น สองหมื่น เหรียญต่อปี
อืม
จี ดี พี เราเพิ่มโตเป็นสามเท่า
โอ้นี่นะฮะอันนี้คือนโยบายเศรษฐกิจนะเรื่องค่าแรงมีไหมค่าแรงขั้นต่ำสำหรับ
คือคุณได้เปล่า
พี่น้องผู้ใช้แรงงาน
พอแรงพอพอรายได้คุณเพิ่มขึ้นแบบนี้
อ่าไม่ต้องแล้ว
ค่าแรงเนี่ยมันจะขึ้นตาม
ไม่ต้องไปพูดแล้วใช่ไหมว่าจะต้องเท่าไหร่
เศรษฐกิจ เชย เชย
<laughs> คือเอางี้
การประกันราคาสินค้าการจำนำการค้าก็ไม่ทำ
คือ พลเอกรังสีกำลังบอกว่า เดี๋ยวสองโครงการนี้มันจะนำเงินสะพัดเข้ามา
เอาถูกต้อง
ทีนี้ไม่ต้องไปพูดแล้วเรื่องค่าแรง
คุณคิดดูนะถ้าตอนก่อสร้างคุณต้องใช้คนกี่ละกี่แสนอัตรา
อ่าฮะ
การขายวัสดุหินปูนทรายภายในประเทศใช้เท่าไหร่
เงินก็สะพัดว่างั้น
สะพานนักเที่ยวกลับมา
ครับ นะฮะ
โรงแรมผับบาร์คาราโอเกะกลับมาเพราะเราเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เขาแล้ว
ครับ อ่านี่นะฮะ
อ่ะแล้วเมื่อสร้างเสร็จคุณดูเด้ การพัฒนาพื้นที่สองข้างทางทั้งโอเชียนลิงก์ทั้งรถไฟจะเป็นเท่าไหร่หมู่บ้านต้องขึ้น
อืม ครับ
นิคมเกษตรขึ้นนิคมอุตสาหกรรมขึ้น
อืม
โรงงานย้ายฐานการผลิตมา
นะฮะ
มีการก่อสร้างมีการสร้างงานไอ้วันนั้นไม่ต้องพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำแล้วไม่พูดถึงประกันประกันราคาสินค้าจำสินค้าแล้ว
อืมอืม ไม่ต้องคุยแล้วนะ
เชย
<laughs> เอามา zero corruption
ครับ
ทำผิดทุจริตคอร์รัปชันโทษประหารชีวิต
ครับ คือวันนี้เนี่ยจากสองโครงการนี้ประเทศไทยเราพลิกกลับมาฟื้นฟูรวยแน่
ครับ ฮะ
แต่ถ้าเรารวยแล้วมีการคอร์รัปชันมันก็
เท่าเดิม
เติมเงินทางหัวรั่วทางตูด
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ทำอะไรไปก็มันก็รั่วหมด
ถูกแล้วความมั่นใจเรามีนิคมอุตสาหกรรมมีนักท่องเที่ยวที่กำลังจะมาล้นหลามสามสี่สิบ
ครับ อ่า ฮะ อ่าฮะ
ล้านคนที่เขาจะส่งกลับมา
ครับ อืม
ถ้าคุณไม่ปลอดภัยอ่ะ
อ่า
โดยมันลักพาตัวไปส่งที่พม่า เคเค
อ่า
พาร์คเนี่ยหรือไปส่งไปทำ
ครับ ไม่มีใครมาลงทุน
คอลเซ็นเตอร์ใครจะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษมันต้องแรงแล้วเราคุณเห็นไหม
อืม ครับ
จากคุกเป็นซ่อง
ฮะ
ตำรวจเอี่ยวพันกับเอี่ยวกับพเนตออนไลน์
เงินเงินเงินทั้งนั้น
ถูกมันก็มาจากการโกงเพราะนั้นผมจะแก้กฎหมายเป็น
อ่ะ อ่า
ประหารชีวิต ผู้กระทำความผิดในเรื่องคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยทั้งผู้ให้และผู้รับ
อย่างตึกสตงนี่ต้องประหารชีวิตไหม
ก็จีนทงจีนเทาเขมรเทาตายเรียบถ้ามาทำความผิดในเมืองไทย
เหรอฮะ
ไม่ใช่เฉพาะข้าราชการกับนักการเมือง
ครับ
อย่างเดียว
ถ้าปปชเนี่ยพิสูจน์ได้ว่ารับทองคำนี่ประหารชีวิตไหม
เอาแน่นอน
ประหารชีวิตนะ
ถูก
แล้วถ้าเกิดไปประหารชีวิตคนนั้นเขาเป็นพวกของใครเงี้ยทำไงอ่ะ
ก็ตามกฎหมายเขาผมบอกแล้วไงว่า
ไม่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 ดูหน้าใครนะ
ผมมารอบนี้
ครับ
ผมถามประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าเศรษฐกิจก็พังยับเยิน
อ่าฮะ ครับ
กฎหมายก็ใช้ไม่ได้แล้วเราจะอยู่กันแบบนี้เพื่ออะไร
อืม นี่คือ zero corruption
ใช่ฮะ
ประเด็นสำคัญคืองี้พลเอกรังสีครับ โทษประหารเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะในประเทศไทยเนี่ยถึงที่สุดว่าเดี๋ยวก็ต้องเขาเรียกว่าสารภาพก่อนลด
ครับ อ้าวนี่
เดี๋ยวก็ต้องขอฎีกา
รู้
เดี๋ยวก็ต้องไปดูอนุสัญญาระหว่างประเทศอีก
อ้าว คุณติ่งฟังให้ผมจบก่อน
อ่าอ่า
ประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับโทษประหารชีวิตกับโทษขังที่มาจากการ
อืม
คอร์รัปชันหรือการผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดของข้าราชการไม่มีการลดโทษ
ครับ อืม อ่าถ้าคือมาจากทุจริตคอร์รัปชันไม่ลดโทษเลย
ไม่มีการลดโทษทั้งโทษประหารและโทษขัง
สาร สารภาพก็ไม่ลดโทษ
ไม่มีแต่ให้โอกาสหนึ่งปีในการหาหลักฐานมาหักล้างเมื่อศาลฎีกาท่านพิพากษาถ้าศาลฎีกาไม่กลับคำตัดสินเพราะหลักฐานไม่พอก็ต้องตายติดคุกตามนั้นนี่ไง
อืม อืม ฮะ ฮะ ถ้าพลเอกรังสีเป็นนายกเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยพลเอกรังสีนี่ประหารไปกี่คนแล้ว
ไม่ต้องอะไร
คิดคิดว่าประหารไปกี่คนแล้ว
สีเจิ้นผิงเนี่ยประหารคนจีนไปนะ
อ่าฮะ อ่าอันนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ไง
เป็นแสนไม่ใช่คอมมิวนิสต์เขาเขาเป็นการปกครองอีกรูปแบบหนึ่งไอ้ของเราก็ต้องเป็น
อ่า อ่าอ่าฮะ อ่า
แบบนั้น
ก็คือต้องใช้ความเด็ดขาด
ถูก
ครับอ่ะปฏิรูประบบยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำ
เมื่อกฎหมายเราแรง
ครับ
ผู้บังคับใช้กฎหมายต้องบังคับใช้กฎหมายได้เพราะนั้นผมจะไปรูป
ฮะ
กระบวนการยุติธรรมคือต้นน้ำคือตำรวจ
ครับ
ปลายน้ำคือกรมราชทัณฑ์
ตำรวจนี่ลุงตู่เขาปฏิรูปออกกฎหมายปฏิรูปมาแล้วนะ
ไม่ทำไม่ได้แบบนั้นผมไม่ทำแบบนั้น
นะ ทำยังไงฮะ
หนึ่ง ผมจะเอาอำนาจสอบสวนออกจากตำรวจ
อ่า
เพราะตำรวจทุกวันนี้กินเองชงเอง
ครับ
จับเองทำสำนวนเองมันก็พลิกเห็นไหม
อ่า ฮะ
คดีไอ้ที่ขับรถชนไปเปลี่ยนความเร็ว
อืม
บางทีเปลี่ยนผู้ต้องหาไปขังแพะ
อ่า เอาอำนาจสืบสวนไปให้ใครฮะ
ผมจะตั้งกรมนิติเวชกลางขึ้นมา
กรม
ผมจะโอนพิสูจน์หลักฐาน
อ่า
กับนิติวิทยาศาสตร์มาที่กรมนิติเวชกลางตำรวจจะมีหน้าที่คือ
ครับ
จับกรมสืบสวน
จับ สืบสวน
ฝ่ายนี้คือสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานส่งให้อัยการ
อ่าก็แยกงานสืบสวนออกไปตำรวจอันนี้เบางานตำรวจด้วยนะ
อ่า ไม่ใช่เบาทำให้ balance สมดุลในเรื่องกระบวนการยุติธรรม
อ่าฮะ และและและกรมนี้เนี่ยกรมกรมนี้กรมกินก็จับประหารชีวิตอีกเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันก็ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไง
อ่าอันนี้ก็คือเอางานสืบสวนแยกออกไปจากตำรวจนี่คือปฏิรูปแล้ว
ถูก
อ่า
อ่าครั้งใหญ่แล้วไม่ตำแหน่งนายพลผมจะลดไปอีกเยอะตำรวจ
อืม
ตำรวจหน่วยไหนที่ไม่เกี่ยวกับการจับกุมผมจะยุบทิ้ง
อ่าคือลดนายพล
ก็ก็ตำรวจอย่างตำรวจ น้ำตำรวจป่าไม้อะไรเนี้ย
ฮะ
ไม่เห็นจำเป็นต้องมี
ก็เอาไปขึ้นกับเอาไปเอาไปขึ้นกับกรมทรัพยากร
แล้วก็ลด ไม่ฮะแล้วลดนายพลเพื่อมาเพิ่มกำลังข้างล่าง
อ่า อ่า
แล้วก็ขยายโรงพัก
ครับทหารก็ทำเหมือนกันอย่างนี้ไหม
เหมือนกันยังไงต้องปฏิรูปทั้งหมดเพราะว่าวันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนคุณเข้าใจไหม
ครับ อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ข้อเนี่ยสองข้อเนี่ยมันเป็นอำนาจบริหาร
ฮะ
ไอ้แก้กฎหมายตำรวจกับปฏิรูปเนี่ยมันอำนาจของนิติบัญญัติ
อืม อืม
ใช่ไหมผมผมผมถึงแย่งงานไง
ครับ ครับ
และผมผมต้องการเสียงข้างมากคุณติ่งเห็นยังว่าความสำคัญของนโยบายผมทำไมผมต้องการเสียงข้างมาก
ฮะ ก็ต้องผ่านกฎหมายให้ได้ก็ต้องมีเสียงข้างมากอ่ะนะฮะ
ใช่แล้วคุณเป็นรัฐบาลคุณดันไม่กับโปรเจกต์ระดับโลกเนี่ยคุณคุณเป็นพรรคร่วมคุณทำได้ไหม
อ่าโอ้เป็นพรรคร่วมก็ต้องคุยกันยากหน่อยนะ
ก็นี่คือเหตุผลของผม